สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกมมือถือแนวตั้งอีกแล้วนะครับผม เกม Panilla Saga นะครับ ประมาณนี้ <laughs> เป็นเกมแนว Idle RPG นะครับผมก็สาย Idle จัดไปนะครับ Idle นะสายแบบว่าไม่ต้องเล่นอะไรเยอะแยะนะครับผมอัปเกรดตัวละครอย่างเดียวนะจ๊ะ เอาละครับเข้ามาแล้วครับผมเจอน้องสาวสุดสวย
私たちの出会いは、
魔法の強さは。
น่ารักคนนี้เอ้ยไม่ใช่มึง
私とあなたの巡り合いは運命のお導き。
เพื่อนไปเลย <laughs> โอเค ตาเราอันดับแรกคือมาที่นี้ครับผมนี่สำรวจ
あのね、私ずっとあなたに会える日を待っていたのよ。
ปุ๊บแล้วก็นะครับเป็นเกมแนว Idle นะครับผมเรากดรับของรางวัลก่อนก็ได้เลย
背中だけでもこうしてどう
นะครับแล้วก็ไปทำการอัพเลเวลนะครับผม หรืออัพ เกรดตัวละครนะครับประมาณนี้ ชึบ
私たちの出会いは運命なの。
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูระบบการเล่นการต่อสู้ก่อนแล้วกันนะ กดเข้าไป จัดไป เฮ้ยตัวนี้มันสู้ไม่ได้นี่หว่าเมื่อกี้ นะครับก็มีเนื้อเรื่องด้วยนู่นนั่นนี่นะครับผม skip ไปเลยครับผมด้านล่าง ด้านขวานะ ทีมนี้เหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับแป๊บนึงขออัปเกรดก่อน
永遠に待ち続けるだけなら、
อัปเกรดก็มีตรงนี้นะครับผม
ひとときの巡り合いで十分だよね。
อัพพีดาบนี่นะครับแต่ผมอัพไม่ได้ นะครับนี่เป็นตัวละครเราตัวหลักนะครับผมก็มี costume ไม่ดูเอ้ย costume ไม่ใช้ น่ารักไหมล่ะ ไม่มีให้ใช้นะครับ
予言が私をあなたのもとに
ต่อมาครับผมอัปเกรดฮีโร่นะฮะ ก็กดอัพไปเลยครับผม
私たちの出会いは運命なの。
ใส่ของก่อนแล้วก็
だから私、
บับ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 
喜んで定められたこの縁を受け入れるよ。
นี่ โอเค อัพไปสิอัพไปสิอัพไปสิ อัพไปสินะฮะตัวละครอื่นๆก็เหมือนกันนะครับผม
日々怠らずに鍛錬を重ねているからこそ、肝心な時に勝利できる。
ให้ 30 ไปเลยนะครับโอเคอัพไม่ได้แล้ว
予言が私をあなたのもとに。
<coughs> ตัวละครอื่นๆครับผมใส่ของก่อน
混合元素の秩序。
โอเคไม่มีอะไร
確か、魔法序論大発刊1240ページに。
<coughs> กดดูตรงนี้ครับผม
何か用ですか？用がないなら、私の思考を妨げるのはできる限り避けてほしいですね。
มีเขาเรียกว่าประวัติของตัวละครนะ แล้วก็ skill นี่ปลดล็อกที่เลเวล41ยาวๆกันไป นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลองดูกันอีกทีหนึ่ง
私たちの出会いは運命なの。
นะครับนี่ก็เป็นกระเป๋าเรานะครับผมไม่น่าจะมีอะไรมากมาย
永遠に待ち続けるだけなら、
นะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวว่ากันนะครับผม
ひとときの巡り合いで十分だよね。
ตัดไปลุย <coughs> เน่ ก็จริงๆมี auto ให้นะครับ ถ้าไม่มี auto ถ้าไม่ได้ใช้ auto ก็กด skill เองนะครับ แต่ผม auto ไปแล้วขี้เกียจ <laughs> ดูดิแม่งสู้แทบไม่ได้เลยเนี่ย จัดไป สู้ไม่ไหวนะครับผม ก็ต้องรอแบบว่า ให้มันอัปเกรดตัวละครจนกว่าจะสู้ไหวแล้วกัน
花よ。
ดูดินะ เฮ้ยดูดีขึ้นดูดีขึ้น ดูดีขึ้นกว่าครั้งก่อน เกือบไม่ไหว
乱暴なものだと
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมเราไม่ได้ยากเลยนะครับผม
思われていないような。
แล้วเราก็มาดูระบบอื่นกันดีกว่านะครับ เพราะมันเกมแนว Idle นะครับผม โอเคมีอะไรบ้างนะผมจากที่มันขึ้นจุดๆสีๆแดงๆแบบนี้นะครับผม
ここにはどんな情報だってあるわ。
เข้าไปอันนี้น่าจะเป็น กาชาใช่ไหม เปิดดีครับ
あら、
เปิดดีครับ
一杯おごってちょうだいな。
นี่เปิดกาชาไปนี่ชงเบียร์ให้กิน นี่เชิญเข้าห้อง <laughs> ไม่เกี่ยว skip ด้านบนนะครับผม แต่เราจะขอชมบรรยากาศ นาน
朝潮が私をここに導
ไม่มี SSR วะ อันนี้ตัวซ้ำ
生活した。
SSR มา ไม่มี แย่จัง เปิดได้ไหม เปิดอีกได้ครับผม มา เปิดอีก มีก็เปิดเข้าไป โอเค ไม่น่ามีแล้ว อ้าว มีดิ มีก็เปิด <laughs> ไปเพื่อน มา หมดตูดแล้วนะผมก็ต้องไปใช้เงินจริงในการซื้อแล้วแหละ นะครับ โอเค มาดูที่ store เลยแล้วกันนะครับผม มีอะไรบ้างเนี่ย มีเงินนะ มี เฮ้ย ของฟรี เก็บของฟรีมาก่อน แล้วก็มี อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก โอ้ 650 บ้าบอก <laughs> โอเค
悩み。
ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเปิดกาชานะ มาที่โดมนี้บ้าง
どれも特別な価値のあるものばかりよ。
มันคือร้านค้านั่นเอง
真の主にしかその価値はわからないだろうけどね。
เราก็รับของฟรีไปก่อน โอเค ต่อมาครับผมนี้ยังเปิดไม่ได้นะ ไปเล่นกันเอง นี่คือเปิดไม่ได้ โห ด่านเยอะมากนะครับ บอลลูนครับผม ก็ไม่รู้คืออะไร ก็ดูสิ รีเลเวลหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่า 5 ตัวนี้เป็นตัวที่มีเลเวลนั่นนะเลเวล1โอเค ไม่มีอะไร ของขวัญเนี่ยผมก็น่าจะเป็นภารกิจนะครับ ก็อย่าลืมมาทำอะไรกันด้วยนะ ถ้าใครเล่นนะ ต่อมาครับผมเป็นต้นไม้นะฮะ ก็จะมีอีกนะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ มีหลายบริบทมาก ก็ไม่ได้ลองให้ดูเพราะว่าขี้เกียจนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหอคอยทรนง ก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ อันนี้ก็เป็น
私とあなたの。
อัพตัวละครนี่ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ อ้าว เข้าหน้านี้มาได้ไง มาดูกันเลยแล้วกัน มันก็คงจะเป็นอีเวนต์ในแต่ละรอบของเขานะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะ SSR ด้วยน้องคนนี้คือใคร โอเค here we go
永遠に待ち続けるだけなら
บับออกมา
ひとときの巡り合いで十分だよね。私たちの出会いは運命なの。だから私、
บนเรื่องของเจวะ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ ต้องผ่านด่าน
喜んで定められたこの縁を受け入れるよ。
5ถึง 20 นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการจัดทีมปะใช่ จัดทีมครับผม
私とあなたの巡り合いは運命のお導き。
มันเข้ามาแล้วนี่หว่ากูก็โง่ตั้งนาน โอเคทีนี้เรามีตัวละครซ้ำครับเลยเราจะมาลองดูว่าไอ้ตัวซ้ำเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยมาดู SSR ก่อน ดูได้ไหม
悪しき存在が
เฮ้ยดูได้ว่ะ
この世への
勇気を出すのです。運命の神殿はこの世。
ตัวละครน่ารักดีนะครับผมเพิ่มภาพ
君
เพิ่มภาพเหมือนเดิม
思った。世界は創造神の
忠義を尽くすことは騎士は自ら。
ตัวละครภาพสวยนะ
私が指揮する魔導軍は
โอ้นี่น่ารัก
進め、正義の剣よ。
เยอะ
戦争によって人々は
十二将軍。
ตัวนี้เท่เว้ย
暗闇が晴れる日も。
น่ารัก
命とは。
信仰なき戦いは
SSR เย้ดับคู่ซะด้วย
暴力を
狼には譲れないものが二つ。
私は絶対に逃げ。
生きるということは。
เอาเป็นว่าใครอ่าน skill ออกชอบ skill ไหนชอบตัวไหนก็
この鷹のこと
เล็งๆกันไว้นะครับผม
俺様に喧嘩を売る。
大福が
誰にだって
หมดยังวะเนี่ย
また面倒ごと。
SSR โคตรเยอะเลย
この色。
私たちの出会いは運。
血にまみれた銭。奴は。
え、殿下。
ほうはれ、この嵐に乗っ軽々しく揺らいじゃダメよ。
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ
自分が決めた道を信じ
นี่ก็มาดู skill ได้นะครับ
進み続けるの。
โอเค โอ้โห SSR นี่อย่างเยอะนะฮะ
人生には刺激が。
โอเคครับผมทีนี้เรามาดูเดี๋ยวนะตัวนี้มันซ้ำใช่ไหม
海辺の牧場が恋しいです。
มันมีแบบ
あそこは自由な魂が戻る場所ですから。
ไม่มีใช่ไหม แต่ว่าเอาตัวซ้ำมาเขาเรียกว่าอะไรเอาตัวซ้ำมาบทล็อกนี่คืออะไรอันนี้ up level ใช่ป่าวะหรือ up skill วะ
私たちの出 会いは運命なの。
up level มันตรงนี้นะ
だから私、喜んで定められたこの縁を受け入れるの。
อันนี้คือ up อะไรครับ up level skill นี่ว่าใช่ป่ะ เออใช่ใช่นี่ up level skill แน่เลยนะครับผมตรงนี้เราก็ไม่ได้ดูเลย up แต่ skill up แต่ level นะครับผมไม่ได้ up skill คนโอเคไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับตัวละครซ้ำนะใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกัน
永遠に待ち続けるだけなら、ひとときの巡り合いで十分だよ。
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันอื่นก็เข้าไปทดลองดูไม่ได้นะครับเพราะยังไม่ถึงนะโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมก็สำหรับวันนี้เกมนี้ฝากไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไปละรับของรางวัลให้หมดเพิ่มความเก่งกาจโอเคไปละ